สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้พวกเรากลับมาอยู่ที่ สวนสัตว์เขาเขียวจาก อี พี ที่เก้าเรามาดูกันว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างไปดูกัน
พอเราจ่ายค่าตั๋วแล้วเขาจะให้แผนที่มาไหนดูแผนที่สิ
เอารถเพิ่งผ่านไปดูรถสิดูรถสิ
อ๋อ เดี๋ยว
รถไปแล้วเนี่ย
อ๋อเป็นแบบนี้ อ๋อ มีโซนบอก มีอะไรบอกเนาะ แล้วถ้าจะเช่ารถก็
ใช่ รถไปแล้ว
อืม มีบริการโอเค
แต่เราจะมาเดิน
แต่เราจะเดินใช่ไหม อ่าโอเคไป
ชนะ อ้าวโอ้ยโหนไปแล้วอ้าวไปแล้วหนีเลยอ่ะทำไมเนี่ย ทำไมทุกตัวต้องหนีเราด้วย ทุกคนครับเพนกวินเนี่ยไม่มีโชว์นะคะเพราะว่า มีเรื่องหนึ่งคือเพนกวินเนี่ยเขาจะโชว์แค่วันเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ แล้วก็โชว์ตอนเวลาสิบโมงนะครับซึ่งพวกเรามาช้าแล้วพวกนี้วันจันทร์ด้วยโอ้
สิบโมงบ่ายสองบ่ายสี่ นี่ทางเดินทางเดินของนกเพนกวินเวลาเขาโชว์เขาจะเดินมาลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆอย่างนี้เดิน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 แล้วก็มาเต้นเต้นเต้นโชว์ตรงนี้เนาะ
ใช่
ใช่ไหมที่เราเคยมาดูใช่ไหมแต่วันนี้ไม่มีเนาะ
ใช่
ถ้าใครอยากจะมาดูโชว์ก็มาตามตารางวันนี้เลยนะ
หรือไม่ใครอยากดูโชว์ในช่อง
นี่นี่
หรือไม่ใครอยาก
อ่า
หรือไม่ใครอยากดูโชว์ในช่องของคีตะไปดูในคลิปเขาเขียว อี พี เก้าได้เล
อ่ามันเต้นโชว์ไงนะเวลามันเต้นอ่ะ
ย มันคือเพนกวินจากปาลาปัสกา
<laughs>
แต่นี่ไม่ใช่ตัวจริงตัวจริงอยู่ในบ่อนี้นี่ <laughs>
น่ารักไหม
อ่า ไปไปนี้ อีนี่ วิ่งอยู่ตรงนั้น เพียบเลย มันอยู่นี่ ไอตัวจิ๋วอยู่นี่
มันนอนอยู่นอนมาเสร็จ
ตรงนั้นตรงนั้นเนี่ยกำลังกินน้ำเลยทุกคน สด
มันไกลไป
มาดิ
ฉันกำลังเดินตามนายอยู่พวก
เพื่อนๆเคยเห็นอนาคอนดากันไหมนี่ไงอนาคอนดา
อุ๊ยตัวจริงเลยเนี่ย
ใช่
อันนี้ยังเป็นยังเป็นอนาคอนดาเด็กอยู่อุ้ยอนาคอนอนาคอนดาผู้ใหญ่ก็มีนี่
มัน
นี่นี่โอ้โหใหญ่มาก
โอ้
อุ้ยมันกำลังเลื้อยเลยอ่ะ
ทุกคนครับตัวใหญ่เนี่ยตัวที่ใหญ่ที่เราเห็นในในหลายๆแอปเนี่ยมันจะเป็นตัวเมียนะคะเพราะว่าตัวผู้เนี่ยมันจะตัวเล็กกว่า
อืม
ทุกคนครับแต่ถัดจากเพนกวินมันมีสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับคาปิบาร่า นี่นะครับทุกคนคาปิบาร่า นี่อันนั้นด้วยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเสียว น่ารักนะดูสิเพียบเลย
ว้า ย เต่าจูกาตา โอ้กินข้าวอยู่อ่ะตัวนี้ก็น่ารักนะ อืมตัวนี้น่ารักเนาะ
น่ารักอะ
อ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะต้องขึ้นเขาด้วยดูสินั่นไปดูทางนั้นกันตามมาเลย ตามมาเดินตามมาเลย ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ย เต่าเหลือง
ตรงนี้นี่เป็นสวนเต่าเลยนะเนี่ย
เต่าเหลืองเดินอยู่
มีเต่าให้ดูแบบหลายชนิดมากเลยนะ
น่าเดินอยู่น่ะ เต่าเหลืองกำลังเดินอยู่สวัสดี
เออมันซ่อนตัวอยู่ตั้งใต้ถังนะ
ไม่ตัวนั้นไม่ได้ซ่องยืนอยู่ไหนสิ
อืม
ทุกคนต่อไปพวกเราจะไปดูฮิปโปกันเราต้องข้ามสะพานนั้นไปกัน
ว้าย
ทุกคนตอน
ฮิปโปไป
ของแม่มะลิแม่หายไปไหนแล้วอ่ะ
ต้นตระกูลของแม่มะลิเหรอลูกของแม่มะลิเหรอ
ใช่
จึ๊งจึ๊ง
โอ้ในนี้แม่
อืม ตอนนี้มันร้อนอะเนาะมันก็ต้องนอนอะเนาะ อือตัวใหญ่มาก โอ้
เขายิ่งลิงละ
ฝั่งนี้มีไหม ว้ายนี่ก็นอนอยู่ หัวจุ่มน้ำทุกตัวเลย ตูดจุ่มน้ำมาทุกตัวเลยพวก
เอ้ยตัวนี้ด้วยเนี่ย มันมีหลายตัวเลยทุกคนแต่มันจุดจุ่มน้ำหมดทุกตัวเลย
นี่อันนี้คือฮิปโปแคระนะครับชื่อน้องหมูหวาน
น้องหมูหวาน
น่ารักไหม
นี่ดูหน้าเขา
พี่ตา
น่ารักครับตอนนี้พวกเราอยู่ในโซนของมาดากัสการ์
วิว ไปดูกัน
Let's go
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีนกมะเขือ
ฝั่งนู้นมียีราฟ
มีแล้วก็นกมะเขือเทศนกกระจอกเทศเลย
ฮะ
นกมะเขือเทศอะไร
โอ้
ดูดูนั่นสิ ดูนั่นสิทุกคน
กล้องมันอาจจะไกลไปหน่อยนะครับ
เนี่ย ทุกคนจะต้องระวังด้วยนะคะเพราะที่นี่มีลิงมาคอยขโมยของร้านนั้นเพิ่งโดนขโมยอาหารไปด้วย นกกระจอกเทศที่ไม่ น่ารักนะ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
นกกระจอกเทศทางนี้
ดูนกกระจอกเทศมันรออะไรอยู่อะ
อาหาร
รออะไรลูก
อาหารที่เขาถือไง
ทำอะไรอะ
ทำในสิงโตไงสิงโตมันอยู่หน้าตื่นแล้ว
เอาขับดินเหรอจริงเหรอหนีดิ
โอ้สวย
มันตามมาแล้ว
อ่ะสวยแล้วขับรถมันช้าวิ่งมาดีกว่า ทุกคนมีสิงโตด้วย ตัวผู้ตัวเมียอยู่กันน่ะ
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่มีรถ
อันนี้คือตัวเมียนะ ไม่มีแผงคอ
ใช่ส่วนตัวนั้น
ตัวผู้อยู่ข้างหลัง มีแผงคอโห มันบอกว่าถ้าเข้ามานี่กลายเป็น มื้อกลางวันเลยนะเนี่ย
ใช่ เราสามารถขึ้นรถนี้ด้วยได้นะแต่ว่าน้องเขาอยู่ เดียวคันเร่ง ทุกคนและตัวเป็นๆยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะ
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ดูดิ โอ้
แต่อยู่ตรงนี้เกิด
ว่ายก้น
นกพิราบด้วย
ตัวนี้นอน ตัวนั้นกินหูใหญ่จริง
ตัวน่า นี่ลิงยิ้มให้ด้วยครับลิงแบบ <laughs> ลิงยิ้มให้กล้อง
แน่ใจอ่ะมันยิ้มให้กล้อง
ใช่ เดี๋ยวมันยิ้มให้คีตาคนเดียว ทุกคนลิมเมอร์เดินแล้วไปแล้ว
โอ้โหมันลงไปไกลมากนะเป็นเกาะกลางน้ำเลยนะ
ใช่
ไอ้พวกนี้ใช่ไหมในเรื่องมาดากัสการ์
ใช่คิง
ที่มันยึดที่มันยึดเครื่องบินอะ
คิงจูเลียน
ใช่ไหม
ใช่ กรงนกใหญ่อยู่ไหนเนี่ย
เดินตรงไป
เดี๋ยวพี่ตาดูก่อนไหนอ๋อมันจะมีเป็นเสือ แล้วแล้วก่อนก่อนกรงนกใหญ่จะมีเป็นลิงนิดนึงครับ ได้ยินเสียงนกยัง
เดี๋ยวเราจะไปที่กรงนกใหญ่เสร็จปุ๊บเราจะกลับไปเอารถเพื่อที่จะไปโซนที่เราขับรถไปได้นะ
ใช่โอ้โอ้ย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 
เฮ้ยน่ารักไหม
เออ
มาหาเหรอ
<laughs> เอาไปแล้ว
เออไปหาเหรอ มาโม มาโม
คอมมอนมาโมเสส
มาโม
คอมมอน ทุกคนนกเงือก ทุกคนครับตอนนี้พวกเราอยู่ในโซนของนกแก้วแล้วนะคะกรงนกใหญ่นี่คือนกแก้วลอรีแซคเทอริง
โนรีแชทเทอริง
มั่วหมดแล้ว เฮ้ยในนี้มีไหมเนี่ยโอ้นั่นไงดูสิ
หูน่ารักนะตัวสีเขียว
กรงต่อมา เฮ้ยมาคอมาคอมาคอ มาคออยู่ในนี้ฮะนั่นไง พี่ใหญ่พี่ใหญ่ของเธอละ เจ๋งไหม เข้าไปในกรงนกยักษ์ไปกัน นั่นดูสิในกรงนกใหญ่เลยจะมีตามนี้มีไก่ด้วยเหรอ มีนี่ด้วย กระจงหนู อันนี้อาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ของดอกเมาส์ก็ได้นะ ไอ้กาเคนอ่ะ
โหก็มีนกเยอะนะเนี่ยหลายสายพันธุ์เลยมีทั้งไก่
ใช่
มีทั้งนก
แต่ที่ที่มันจะอยู่น่าจะเป็นข้างบนนะคะ 미안한데 이건 제가 아닌데.
แต่ทำไมไม่มีฟอร์พัด
ไม่เดี๋ยวมันมีที่ให้ดูอีกข้างบนนะคะรีบวิ่งตามมาสิ เฮ้ยเดี๋ยวพวกเราข้ามสะพานเลยหรือว่าจะเดินไปทางนั้นก่อนอ่ะ
กรงนกใหญ่นี่เขาทำเหมือนภูเขาเลยเนาะ
ใช่ ก็นกมันจะอยู่แบบตาม พวกต้นไม้เหมือนป่าทำเป็นเหมือนป่าอยู่บนภูเขาอย่างเงี้ย
อ๋อมีน้ำตกด้วยนะเขาสร้างธรรมชาติให้นกเนาะ
ใช่ แล้วไอ้พวกนั้นเลยที่พวกเราไปถ่ายมาเมื่อกี้นี่
ว้ายน้องกระพือปากอยู่ปาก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 
ทุกคนครับตอนนี้พวกเราอยู่ในโซนน้ำตกของกรงนกใหญ่มายืนตรงนี้เย็นมากเลย พวกเราขึ้นดีไหมเนี่ย ขึ้นดีไหมข้างบนนั้นมีทางให้เดินด้วย
โอ
มันจะเห็นนกได้ง่ายขึ้นนะครับงั้นเราจะขึ้น
้
ทุกคนโลกมหัศจรรย์แห่งนก เราขึ้นมาข้างบนแล้ว โอ้ เราจะรู้เกี่ยวกับนกเยอะขึ้นนะคะพวกเราลงไปเดินตรงน้ำตกนะ นี่ตามมาตามมา นี่นะคะน้ำตก อุ้ยมีเรนโบว์ด้วยทุกคน
เออสวยนะ
แม่สายลุง โอ้สวยมากครับ มาเกาะอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ยตัวใหญ่
ไปไหนกันเนี่ย ทั้งนกยูงขาวทั้งนกยูง เขียวเลย
สวยมากสวยมากครับทุกคนอย่างนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับเจอทั้งทุกค่ายเลยครับ ดีมากแล้วเดี๋ยวโซนต่อไปที่พวกเราจะไปเนี่ยเออพวกเราจะต้องไปขับรถนะครับ ขับรถของคีตะแหละ แล้วเราจะไปในโซนสีชมพูกันนะคะที่เขาให้ขับรถนะครับ
อืมเราโซนเขียวเราพอแล้วเนาะ
ใช่
โอเคไป
ไปมีนกนับ หาไหน
หวัดดีสล็อตนายอยู่ไหนฉันจะหานายให้เจอ
สล็อตที่ อ้าวนั่นไง
อ้าวนอนอยู่ในบ้านปะโท
ใช่ตัวที่เกาะไหล่พี่แป้งในโรบอกไหม
สล็อตนายไม่ออกมาโชว์หน่อยเหรอพวก
ทุกคนครับตรงนี้มีวัวแดงด้วย วัว วัว เยอะแยะเลยหวัดดีพวกนายทำอะไรกันน่ะ แดดร้อนไหมฮะ อยู่บนรถนะครับตอนนี้พวกเราอยู่ในโซนชมพู พวกเราอยู่ในตัวแรกแล้วนะครับคือวัวแดงบ๊ายบายเฮ้ยตรงนี้มีอีก แน่ แน่ อันนี้กระทิงเฮ้ยนั่นควายหรือเปล่า ทุกคนครับตอนนี้พวกเราอยู่ในโซนของลิงนะครับ เห็นบันไดแล้วพวกคนคงรู้สึกเหนื่อยแทนพวกเราเลยนะครับไปกัน
อันนี้คือที่อยู่ของลิงอูรังอูตัง มันนั่งอยู่ในบ้านนะครับ แต่อาจจะไกลสักหน่อยมันนั่งอยู่ในบ้าน หันหน้ามาทางเราเนี่ยมีสองตัวไกลๆนู่นก็มีตัว
ลิงมันอวดดีมาก คะตอนนี้พวกเราอยู่ในส่วนของ Tiger Play ส่วนเสือเฮ้ยดูสิเขากำลังให้อาหารเสือ
ดูกัน
ไปดูกัน อยากให้อ่ะ
นะปีนครับสูงหมด ชอบกิน มองมาไก่ น้อยไปนอนแล้ว นอนหนี
ทุกคนครับนี่คือเสือโคร่งขาวครับ
ต้องไปจีนเนาะตัวตัวนี้ตัวเมีย
เสือโคร่งขาว
ตัว
อยากให้บ้าง
อันนี้หนูได้เข้าไปตรงลึก
อุ้ยสูงไปคีต้า
ได้ไม่ได้ปีนได้ตัวขาวปีนได้ตัวเหลืองปีนไม่ได้
เอาไปแล้ว
เอาใกล้ๆใกล้ๆเนี่ย
อยากไปลึกเออ
เออ
อันนั้นสูงเอาไปส่วนหนวดตัวขาวปีนได้ รอก่อนเคี้ยวอยู่อ่ะมาไป สูงอ่ะ
ขาว
ให้หาตัวเหลือง
ตัวเหลืองตัวเหลือง
ตัวเหลือง ตัวเหลืองเอาไป
อ๋ออ่าคือลุง
อ่ะนิดนึงอีกที
อ่าให้ลุงให้อีกนิดนึง
เอาตัวไหนเถอะครับ อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
อ่าให้ลุงขอบคุณค่ะขอบคุณครับลุงด้วย
ครับ ครับ
ทุกคนเมื่อกี้คิตะให้อาหารเสือ
ก่อนหาได้ครับ แล้วแต่บริจาคครับ
เจ๋งมากเลยอ่ะ
ไปไปต่อเสือโคร่งนอนอยู่กระดิกหางด้วย
เสือโคร่งเหรอ
ใช่
เสียง
โอ้โห
คนจากัวนอนอยู่ตรงนั้นนะเสือจากัวน่ะกรงแรกมันไม่อยู่เขาเอาตัวไอ้สีขาวมาจากกรงนั้น
โอ้ โหมันนอนอยู่ไกลมะ
อืม
นอนเหมือนแมวเลยอ่ะเหมือนแมวที่บ้านเหมือนพี่ปีเลย
โอ้เดี๋ยวพวกเราจะทำคลิปเกี่ยวกับพี่ปีด้วย
ไปดูกรงเสือดำกัน
ไหนไหนไหน ไหนเสือดำ
นั่นไงนอนอยู่ในบ้าน
โอ้นอนนอนอยู่นั่นน่ะ
นอนอยู่ข้างในนะไม่เดินโชว์อีกแล้วเพื่อน
แบล็คจากัว ทุกคนมาดูนี่
จริงๆเสือดำกับเสือดาวนี่เป็นพันธุ์เดียวกันนะ
ใช่
คิดารู้ใช่ไหม
รู้ยิน เฮ้ยทุกคนมันมันมาต้อนรับด้วย
ว้ายตัวจริงมองไม่เห็นดูตัวปลอมไปก่อนพวกหวานดีหวานด
ยิน ยินดีต้อนรับ
ี
เสือจากัวดำตัวนี้กับตัวนั้นน่ะ
แต่ว่าเสือตอนเนี้ยมันนอนกันหมดเลยเพราะมันตอนบ่าย มันนอนกลางวันเนี่ย
ตอนเย็นเขาก็จะให้พวกเราออกตอน ห้าโมงก็ไม่สามารถเห็นเสือเดินได้อีกอะนะ
อืม
คนครับนี่คือโซนใหม่แต่ใหม่สำหรับคีตะเพราะคีตะเออมาเป็นครั้ง ครั้งที่ ไม่ได้มานานแล้วอ่ะคือเขาเพิ่งสร้างใหม่ คือก่อนกลับเนี่ยมันจะมีทางให้พวกเราเลี้ยวกลับขึ้นมาครับพวกเราก็เลยสามารถกลับขึ้นมาบนนี้ได้อีก
นู่นมันอยู่นู่นแต่มันอยู่ไกล
อุ้ย
อยู่นู่นเลยนู่น
เออเออเกาะอยู่นู่นเลยอ่ะ
ตัวกินมดยักษ์นะตัวนี้คือสมาชิกใหม่ของ
ของที่นี่
ที่นี่เลยนะของเขาเขียวเลยนะ
ใช่
โอ
น่ารักมา
้
ก
โหโซนนี้ก็ดีนะร่มดี
ใช่ร่มดีโอเคแดดมาก่อนแพนด้าแดงจะอยู่ตรงตรงนู้นตรงจุดสีเขียวนะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ในจุดสีแดงแล้วนี่นอนอยู่นี่
ปิ้งสวัสดีพวกถึงว่าทำไม
ทุกคนมีลิงตรงนี้ด้วย
กรงเก่านายนี่เอาไปจอดรถมอเตอร์ไซค์ซะแล้ว นี่แก๊งลิงนะ
ลิงอีกแล้ว
เฮ้ยนี่แก๊งลิงในเรื่อง Pirates of the Caribbean นี่นะ
จริงดิ อะไรอ่ะ ไม่รู้จักฉันไม่รู้จัก
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละใน Pirates อะ
จริงดิ
คาปูชินเนี่ย
ฟันเหยิน ทำไมแพนด้าแดงเหลือตัวเดียวล่ะ
อืมเนี่ยแพนด้าแดงหวัดดีพวก
น่ารักนะสูญพันธุ์ไปหลายตัวแล้วหรือเปล่า น่ารักนะแต่หลับ ใช่หลับอยู่
โอ้โซนนี้เด็กๆชอบนะ
ใช่โซนนี้โซนนี้ก็ไม่อันตรายนะคะคือ เออ นะเขามีรั้วกั้นไว้แล้วก็เป็นห้องกระจกแต่ไม่เย็น
คลิปนี้เรามีแต่สัตว์นอนนะพี่ตะ
ใช่ ทุกคนครับพวกเราไปดู ชีวิตสัตว์โลกบนบกมาแล้ว ชีวิตสัตว์ใต้น้ำครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเลยอะ
โหในนี้มีอะไรอ่ะ นาก แมวน้ำจระเข้เคนายฮิปโป
น่ารักอ่ะ ที่เราชอบจระเข้ กับงู โอ้ ทุกคนดูดิ มีตัวอะไรในน้ำไหมเนี่ย
ไม่รู้โหมันมืดอยู่ไม่มีเลยอ่ะ
มันหลับจริงไงหนัก นี่ไงทุกคนนี่ไง ว่ายน้ำกันเพียบเลย
โหปลาปลาตะเพียนเนี่ยนะ ฉันจะเอานายไปต้มเค็ม
สวัสดี โอ้มันตัวใหญ่เลย ปลาเพียบเลยทุกคนหลังจากว่าเราเดินผ่านไปเดินกลับมามันมากันเป็นล้านตัว
นี่มีปลาแรดมีปลาแรดปลาแรดปลาแรดหน้าตาเป็นงี้นะน้องๆนี่ปลาแรด มีปลาคาร์ฟนี่มีปลาน่าจะเป็นปลาบึกนะไม่ก็ปลาสวายอ่ะ
ฝั่งนี้
มีปลาคาร์ฟด้วยนั่นก็คือเคแมนที่กำลังจะขึ้นฝั่งอ่ะพวกไม่รู้มันจะขึ้นตอนกี่โมงกี่ยามก็ไม่รู้อ่ะ
พ่อไม่เห็นทางซ้ายเหรอ
เห็นแล้วนะมีตัวนึงใต้พุ่มไม้มันจ้องมองฉันอยู่ว่าไอ้มนุษย์ตัวนี้มันใคร แต่ฉันก็ไม่เข้าไปหรอกนะเพราะฉันรู้ฉันเข้าไปฉันต้องเป็นอาหารมื้อเย็นของพวกมันแน่ๆพวก บาย
ทำไมแมวน้ำไม่
มันว่ายมาพร้อมกับเต่าพวก
โอ๊ยเต่าน่ารักอ่ะ
นานๆที่จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาหาฉัน
หวัดดี น่ารักเนาะ
ก็ทักทายกันสักหน่อยดิพวกฮะ
น่ารักอ่ะ
เป็นไงนายสบายดีไหมโอ้ถ้าฉันไม่สบายคงไปหาหมอแหละพวกใครจะมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะครับระวังมันกัด
จระเข้
หวัดดีพวกหวัดดีพวก หวัดดีพวก ไม่หันมามองฉันหน่อยเหรอฉันเป็นมนุษย์นะแต่นายเป็นวานอนอ่ะ
ลิงมานอน
ไปไหนกันหมดเนี่ย
เฮ้ยทุกคน
โอ้ แม่เจ้า
กินกล้วย
ตะอะไรอะ
ฮะ
เม่น
เม่นยักษ์คาปิบาร่า
ไม่ใช่
ใช่ที่ไหนล่ะ เฮ้ยไม่ขึ้นข้างบนไหมข้างบนมันขึ้นได้ทุกคนตัวใหญ่มากครับ เฮ้ยอยู่ทางนี้
หวัดดี
สวัสดี
หวัดดีพวก
สวัสดีพวก
ทำไมนายตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ทำไมนะตัวใหญ่ยังไงอะเฮ้ยตรงนั้นมีด้วย ก็เหมือนโซนหลังยังไงก็ไม่รู้อะ
ตัวใหญ่มาก
คือนั่งอยู่เหรอ เหมือนมีคนอยู่ข้างใน นี่คือนกอะไรนกพัส
พ่อว่านกอันเนี้ย พ่อว่านกอันเนี้ยต้องเป็นนกสมัยไดโนเสาร์แน่เลยอะ
แต่ได้ยินเสียงในนั้น
คิดอะมันเหมือนนกไดโนเสาร์อะ
เออเหมือนเหมือนไอตัวนั้นอะ
เออ
ไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย
นก
ตัวใหญ่มากเลยอะ
นกที่รอดออกมาจากเหมือน hummingbird เหรอ
โอ้ถ้าไม่มาโซนนี้นี่เสียใจเลยนะ
โอ้ ไปเข้าไปได้อะพ่อ
เข้าได้เหรอ
จิงโจ้
โหจิงโจ้ระวังนะมันกล้ามใหญ่นะดูดีๆนะ
ที่ไรตอนคนอะนะ
โอ้โหนอนอยู่ เพียบเลย
โอ้น้อง
แน่จริงต่อยกระตะเปล่า
เอ้ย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 
เอาเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนต่อยหน้านะ
ต่อยกระตะเปล่าพวก ไม่แน่จริงนี่นะ
มาต่อยดิมาต่อยดิมาต่อยดิโดนเตะตัวละ ทุกคนพวกเราเจอขนมโคลมา
อุ้ยนั่งอยู่น่ารักมาก สวัสดีโคล่าโคล่า
ละ
โคล่า
หลับ หลับอยู่อ่ะ
โคล่าโอ้หลับไม่สนใจใครเลยย่า
ไม่หลับไม่หลับมันไม่หลับ
อ๋อไม่หลับเหรอแต่แค่ไม่สนใจเรา โอ้ดูดีน่ารัก พี่ตาชอบโซนออสเตรเลียไหม
ชอบโดยเฉพาะนกไดโนเสาร์กับกับโคล่าเลย
เนอะน่ารักมากเลยเนอะ
อุ้ยในนี้มีนกนกแก้วเหมือนละไหม
เอ้ยนกแก้วอันนี้อันนี้นกหงส์หยกลูก
อ๋อหงหยก
ให้แต่ดูตัวนี้ดิ
เฮ้ยหงหยกแม่
น่ารักโอ้
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมีแค่พวกเราไม่สามารถขับรถเข้าไปในโซนเขียวได้นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คีตะด้วยนะบ๊ายบาย